หุ้มพวงมาลัยรถยนต์นะครับสำหรับรุ่น Mitsubishi นะครับนี่นะ ตัวนี้เป็นรุ่นของ Mitsubishi นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำด้วยนะครับ ผมว่ามันสวยดีนะ เพราะว่าในรุ่นของ Mitsubishi เนี่ยตัวหนังสือมันเยอะดีครับทำให้ สีสันของปลอกหุ้มพวงมาลัยเนี่ยมันดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็ดูสวยงามมากขึ้นนะครับนี่นะ แล้วก็ด้านข้างนี้จะปั๊มโลโก้ชัดอ่าด้านข้างนี้จะปั๊มยี่ห้อชัดเจนนะครับ เห็นไหม ชัดเจนมากเลยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นหนังคาร์บอนไฟเบอร์แบบนี้แหละครับ เป็นลาย Kevlar นะครับ ด้านข้างก็เป็นหนังคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกันนะครับ แต่เขาปั๊ม ยี่ห้อรุ่นมาให้อ่ายี่ห้อรถมาให้นะครับ แต่เขาปั๊มแต่เขาปั๊มยี่ห้อรถมาให้นะครับนี่นะ ด้านล่างก็จะสกรีนยี่ห้อรถแบบนี้มาให้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นของ Mitsubishi นะครับ เดี๋ยวเทียบให้ดูฮะ เทียบเข้าไปให้ดูนะครับ เพราะว่าภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทนสีดำเนาะนะครับ ถ้าหากว่าเราใช้สีดำหรือว่าสีแดงหรือว่าสีน้ำตาลเข้าไปก็จะสวยงาม สีแดงโดดเด่นครับ เหมือนที่ผมใส่ให้ดูนี้นะครับ สีแดงก็จะโดดเด่นแบบนี้ถ้าหากห้องโดยสารรถยนต์เป็นสีดำนะครับ แต่ถ้าเป็นสีดำก็จะกลมกลืนไปเลยนะครับ นี่ ก็จะดูกลมกลืนไปกับห้องโดยสารรถยนต์ของเราไปเลยนะครับ ถ้าใส่เข้าไปแล้วนะ ถ้าเป็นสีน้ำตาลก็จะดูอีกแบบหนึ่งนะครับ ดูมีมิติมากขึ้นจริงๆ ถ้าเป็นสีน้ำตาลนะครับ ผมเคยใส่สีน้ำตาลให้ดูอยู่เนาะนะครับ เผื่อใครหาปลอกหุ้มพวงมาลัยในรุ่นของ Mitsubishi นะครับ Mitsubishi นะครับใส่ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง รถกระบะ รถ เอส ยู วี พี พี วี นะครับ รถเจ็ดที่นั่งต่างๆ ใส่ได้หมดนะครับ ตัวปลอกหุ้มพวงมาลัยตัวนี้นะครับ ยกเว้นว่าพวงมาลัยที่มันเป็นรุ่นที่มันหักตรงนี้เนาะ นี่นะฮะ อันนี้มันจะใส่ไม่ได้เพราะว่าตัว ปลอกหุ้มตัวนี้มันจะเป็น ปลอกหุ้มแบบทรงกลมนะครับ ถ้าหากมันเป็นปลอกถ้าหากพวงมาลัยรุ่นที่มันหักตรงนี้เนี่ยมันจะใส่ไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่เข้ารูปกันเนาะนะครับ แต่ถ้าหากเป็นพวงมาลัยทรงกลมแบบนี้นะครับ สั่งไปใส่ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันทำจาก ตัวนี้เนี่ยปลอกหุ้มแบบนี้นะครับ มันทำจากยางนะครับอ่ะปลอกหุ้มแบบนี้นะครับ มันทำจากยางเนาะนี่นะครับ ตัวยางเนี่ยมันยืดหยุ่นได้นะครับ ด้านนอกเนี่ยก็เย็บด้วยหนังคาร์บอนไฟเบอร์นะครับนี่ด้านด้านในมันจะเป็นยางสีขาวแบบนี้นะครับ นี่สีขาวแบบนี้แล้วก็รองฟองน้ำมาให้แบบนี้นะครับ ด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นหนังคาร์บอนไฟเบอร์นะครับเขาเย็บด้วยหนังคาร์บอนไฟเบอร์ เวลาเราจับเวลาเราสัมผัสเนี่ยมันก็จะทำให้นุ่มหนุบนะครับกันลื่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ ตัวนี้เวลาเราสัมผัส เวลาเราจับพวงมาลัยเวลาเราหมุนพวงมาลัยก็กันลื่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ กันลื่นได้ดีนะครับ เวลาเราจับมันก็จะถนัดมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวพวงมาลัยมันก็จะใหญ่ขึ้น เวลาหมุนพวงมาลัยก็จะหมุนง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือปกป้องพวงมาลัยรถยนต์ของเรานะครับ เวลาเราใช้งานไปไม่ให้มันเก่าไม่ให้มันซีดมันจางนะครับ หรือพวงมาลัยรถยนต์คันไหนเนี่ยครับ หรือว่าพวงมาลัยรถยนต์คันไหนนะครับที่ใช้งานไปแล้วนะครับ สีมันเก่าสีมันซีดสีมันจางลงนะครับ ก็ซื้อปลอกหุ้มพวงมาลัยตัวนี้นะครับ ไปติดตั้งได้เลยนะครับ ไปปกปิดไว้นะครับ แล้วก็เสริมให้มันสวยงาม แล้วก็เสริมให้มันดูสวยงามกว่าเดิมนะครับ